สวัสดีค่ะวันนี้แม่น้อยก็จะเฮ็ดลาบเป็ดนะจ๊ะ ได้เป็ดมาแล้วก็มาแล่ออกนะคะ เอาเนื้อมันเอาหนังมันหั่นนะคะ เดี๋ยวเราสิทำกันนี่ค่ะเป็ดแม่น้อยซื้อมานะคะ ยังอยู่ในน้ำอยู่เนาะค่ะนี่นะคะเป็ด อยู่ในน้ำแช่แบ่งชั้นชิ้นส่วนก่อนนะคะแล้วก็เอามาหั่นนะคะ นี่ก็หั่นแล้วนะคะ นี่ค่ะหั่นอยู่ สีงามมากเลยเป็ดแช่แข็งแล้วนี่ เอามาละลายน้ำเอานะคะ หั่นบางๆแบบนี้นะคะแล้วแต่พี่น้องต้องการถ้าพี่น้องอยากสับก็แล้วแต่อันนี้แม่น้อยจะใส่วิธีหั่นเอานะคะส่วนหนังมันแม่น้อยได้หั่นไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ หนังมันเดี๋ยวเราสิไปเจียวกันนะคะเดี๋ยวหั่นเสร็จแล้วเราไปเจียวกันต่อเลยจ้ะ นำเสนอลาบเป็ดโดยการเอาหนังเป็ดมาเจียวก่อนนะคะนี่คือหนังเป็ดที่แม่น้อยหั่นไว้แล้วนะคะเอามาเจียวให้เหลืองกรอบก่อนนะคะ บ่ต้องใส่น้ำมันนะคะเพราะว่า ในหนังเป็ดจะมีน้ำมันออกมาเองนะคะใส่ไฟอ่อนๆนะคะเจียวมันไปเรื่อยๆนะคะ เจียวให้เหลืองกรอบก่อนนะจ๊ะ ค่ะเห็นบ่คะเจียวไปเรื่อยๆน้ำมันออกมาหลายขนาดเลยเห็นบ่จากที่ใส่ลงไปบ่มีน้ำมันนะคะเจียวไปเรื่อยๆน้ำมันก็จะออกมาเองนะคะเขาก็จะเจียวให้เหลืองนะคะ ถึงจะน่ากินนะคะ นี่ทั้ง หนังเป็ดนะคะ เจียวหนังเป็ดให้เหลืองกรอบก่อนนะคะ เห็นบ่คะ น่ากินบ่ เจียวให้เหลืองสักพักนึงเขาก็จะเอาขึ้น เดี๋ยวเขาก็จะมาผัดเนื้อเป็ดต่อนะคะนี่คือสูตรของแม่ยายน้อยนะคะ พอหนังไก่จะเหลืองแล้วเขาจะใส่เกลือลงไปเลยนะคะโรยเกลือลงไปนิดนึงนะคะ โรยเกลือลงไปข้างในเลยนะคะเพื่อจะให้มันกรอบนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่น้อยก็จะตักขึ้นใบนะคะ อีกสักพักก็เอาขึ้นได้เลย นี่ค่ะใส่เกลือแล้วมันก็จะเหลืองกรอบแบบนี้มันก็จะน่ากินนะคะ แล้วเราก็จะตักไว้ทะโรยข้างหน้ามันเนาะ ตักไว้ใส่ลาบ ให้ให้กรอบเลยจังแซ่บนะคะ ค่ะ พอแล้วนะคะแม่น้อยก็จะตักขึ้นนะคะ ขออนุญาตตักขึ้นแป๊บนึงนะคะเก็บ เอาตักเป็ดขึ้นแล้วอ่าหนังเป็ดทอดแล้วนะคะแม่ก็จะทอดพริกก่อนนะคะเพื่อจะกินกับนะคะทอดพริกลงไป ทอดพริกแห้งเขาก่อนนะคะ ทอดพริกแห้งก็ต้องทอดนานนะคะเพราะว่าน้ำมันร้อนอยู่แล้วนะคะเอาลงไปแป๊บเดียวก็เอาขึ้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งสีพริกเราก็จะเปลี่ยนเอาขึ้นมาใหม่มันก็จะสุกแห้งกว่าเก่านะคะเพราะว่าพริกเขามันอมความร้อนนะคะพอแล้วนะคะนี่ เอาขึ้นได้เลยนะคะ เอาไว้หน้ามันจะใหม่แล้วมันจะบ่แซ่บนะคะมันจะขม เนี่ย เราก็ได้พริกทอดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวพี่น้องก็จะทอดใบมะกรูดต่อเลยนะคะ มันจะชูชีพแน่เพราะว่าไม่หน่อยออกจากช่องฟิตนะคะเสร็จแล้วค่ะตักขึ้นเลยนะคะพอหมดพอหมดเสียงน้ำมันก็เอาขึ้นเลยนะคะพอหมดเสียงชูชาติก็เอาขึ้นได้เลยนี่ก็เสร็จแล้วใบมะกรูดสำหรับกิน คู่กับ ลาบเป็ดเราเนาะเดี๋ยวนี้ก็ขอขึ้นแป๊บนึง ขึ้นแป๊บนึงนะคะ นี่เลย เสร็จ จากนั้นถ้าก็จะเอามันออกนิดนึงแล้วจะมาผัดเนื้อนะคะตั้งกระทะเก่านี่แหละค่ะเอาน้ำมันออกเหลือไปหน่อยนึงนี่หน่อยก็จะใส่ข่าสับลงไปนะคะ ใส่ข่าสับลงไปผัดนะคะ นี่คือข่าสับนะคะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ ผัดให้หอมเหลืองก่อน วันนี้จะเฮ็ดแบบ อร่อยอร่อยเต็มสูตรไปนิดนึง แต่มันจะอร่อยมากๆเห็นไหมพอผัดข่าห่อเหลืองแล้วก็ใส่เนื้อเป็ดที่เฮาหั่นใหม่นะคะลงไปค่ะ ผัดเป็ดก่อนนะคะ เนี่ยน่ากินบ่คะ ลาบเป็ดเรา จะผัดให้มันหอมหวนชวนน่ากินก่อนนะคะ ในขั้นตอนนี้แม่น้อยก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เป็นการล้วนนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงแล้วก็จะใส่ รสดีลงไปนิดนึงนะคะ ให้เป็ดเขามีรสชาติ เวลาไปลาบแล้วจะอร่อยมาก นะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมันหลายนะคะ ผัดไปจนเนื้อเป็ดสุกนะคะ เนื้อเป็ดเขาสุกแล้วนะคะเราก็จะใส่ตับไข่ข้างในลงไปนะคะ นี่นี่ก็จะมีตับมีเครื่องในของมันที่มากระโตมันนะคะผัดลงไปให้มันหอมนะคะ ให้สุกหอม ก่อนนะคะ ผัดไปกันเลยค่ะ เครื่องใน หน่อยหั่นไว้แล้วเรียบร้อยมีกลืนนะคะมีกลืนกับมีตับอยู่ในนี้ก็จะผัดให้มันเข้ากันเลยนะคะ ให้สุกใส่กันก่อนนะคะ โดยไม่ต้องใส่น้ำนะคะเพราะว่าเราน้ำออกจากตัวมันเนี่ยจะอร่อยที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดให้สุกเลยข้าวก็ได้ทีแล้วเห็นไหมคะ หน้าตาน่ากินไหมเดี๋ยวเราก็จะไปลาบกันบัดนี้ไม่งั้นเราก็จะเติมน้ำช่วงนี้นิดนึงนะคะนิดเดียวนะคะเพราะว่ามันจะได้กลิ่นหอมของ การใหม่ของกระทะเขาสิเนี่ยเติมไปนิดนึงเห็นไหมคะ มันจะได้ความหอมหวนจากกลิ่นกระทะลงไปเราก็จะไปผัด ให้มันแบบหมดลงอีกนิดนึงเนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้วค่ะเราเอาไปลาบกันเลยนะคะเห็นไหมคะ ง่ายๆเลยเห็นไหม มันจะหอมกลิ่นกระทะกลิ่นใหม่นะคะเวลาเราลาบมันจะแสบค่ะ เดี๋ยวเราไปลาบกันเลยนะจ๊ะพร้อมแล้วจ้านี่เขาก็คั่วมาแล้วเนาะค่ะเขาก็พร้อมที่จะเฮ็ดแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะเราก็จะใส่ผงนัวลงไปนะจ๊ะ ผงนัวหรือยายชูนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป บีบผักนาวลงไปนะคะ บีบผักนาวลงไปเอาซ้ำนี่ก่อนนะคะ ผสมค่อยใส่ไหม ล้างมือแป๊บนึงนะคะ จากนั้นก็ คนให้เข้ากัน ชิมรสชาติก่อนนะคะ ชิม อืม เราจะให้เผ็ด แบบลาบเหนือเขาจะเฮ็ดเป็นลาบเป็ดเผ็ดพริกเหนือนะคะซื้อมันมือนี้นะคะ ลาบเป็ดเผ็ดพริกเหนือแม่น้อยก็จะใส่พริกลาบนะคะ พริกลาบของเหนือลงไปนะคะอันนี้เผ็ดมากนะคะเผ็ดโซตายเลยนะคะสิบอกไปก่อน พริกลาบของเหนือบ่ต้องห่วงนะคะลาบเป็ดเผ็ดพริกเหนือเข้ากับเรียบร้อยแล้วเขาก็จะใส่ น้ำกระเทียมดองลงไปนิดนึงนะคะ ตามไปด้วย นี่เลยค่ะ กระเทียมดองหั่นนะคะ ข่านะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ นี่ จากนั้นก็ตามด้วย หอมแดง ตะไคร้ซอย ใบมะกรูดซอยนะคะ สาระแหน่ค่ะ ไม่ใหญ่หน่อยบ่มีหอมสดนะคะก็เลยบ่มีใส่นะคะบอกไปก่อนนะคะลาบเป็ดเผ็ดพริกเหนือเนาะค่ะกะสิประมาณนี้นะคะดูดใส่เลยนะคะ จะใส่ลงไปประมาณนี้ คนให้เข้ากันนะจ๊ะ ลาบเป็ดเผ็ดพริกเหนือเราก็ต้องไปใส่อีหยังมากมายนะคะ เพราะว่าพริกเหนือเราก็แซ่บแล้วลาบเป็ดเราก็แซ่บแน่นอน อืม ชิม อืม เพิ่มเปรี้ยวนิดนึงหลังจากใส่ผักไปแล้วนะคะ ถามว่าลาบเป็ดอยากให้มันแซ่บแบบใดรสชาติ นี่เราบอกว่าเผ็ดเปรี้ยวออกเข้มนิดๆนะ จะโอที่สุดเลย มันจะเข้มข้นนะคะ เติมน้ำปลาลงไปนิดนึง สำหรับความเผ็ดพอแล้วนะคะ เพราะว่าเขามี ลูกโดด จากนั้นแม่น้อยก็จะใส่นี่นะคะ หนังทอดกรอบลงไปนะคะ ลงไปคลุกเคล้า จากนั้นก็จะเทใส่ถาดให้พี่น้องดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดแต่งกันจ้ะ จัดการเทใส่ถาดเลยนะคะ แม่น้อยลาบหลายเพราะว่าแม่น้อยจะห่อเป็นข้าวอันนั้นเป็นห่อข้าวมื้ออื่นพร้อมนะคะไปโรงเรียน แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าลาบเป็ดจะไม่ให้เพื่อนกินด้วย อย่าหาว่าหวงนะคะเพราะแม่น้อยถือเคล็ด จะไม่กินเป็ดร่วมกับใครเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเสียเพื่อนดีๆไปนะคะ นี่ค่ะ ลาบเป็ดเผ็ดพริกเหนือของแม่น้อย ก็จะตามไปด้วยนี่เลย เห็นบอกคะ ใส่ลงไปเข้าไปเลย เดี๋ยวขอจัดผักแป๊บนึง เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับลาบเป็ดเผ็ดพริกเหนือนะคะหน้าตาน่ากินไหมคะรับรองว่าอร่อยเพราะว่าหนังเราก็ทอดให้มันกรอบเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะหน้าตาโดยรวมเห็นไหมคะลาบเป็ดเผ็ดพริกเหนือก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ในสูตรของแม่น้อยง่ายๆสไตล์บ้านๆรับรองว่ารสชาติระดับร้านอาหารแน่นอนค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ตอนพี่ตอนน้อง แต่ว่าสำหรับแม่น้อยนี่กินเป็ดขอกินผู้เดียวนะคะบ่ได้เห็นแก่ตัวนะจ๊ะเดี๋ยวรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ